สำหรับวันนี้เป็นวันอุโบสถ บรรดาครูทั้งหลายก็ไม่ต้องไปฝึก ใครทั้งหมดนะวันนี้ขอให้ทำกันเป็นพิเศษ แล้วก็ถ้าท่านที่ยังไม่ได้ก็รับฝึกในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ก็จะขออธิบายเรื่องการเจริญพระกรรมฐาน ว่าการที่บรรดามีประชาชนทั้งหลายมาฝึกกรรมฐานด้านมโนมยิทธิ โอกาสที่จะแนะนำการในระหว่างหลักเกณฑ์ของการเจริญพระกรรมฐานก็รู้สึกว่าไม่สะดวกเพราะเวลาจะมาก วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษแนะนำหัวข้อในการเจริญพระกรรมฐาน การเจริญพระกรรมฐานจริงๆพระพุทธเจ้าไม่ได้มุ่งให้พวกเรา เจริญแค่รู้สวรรค์รู้นรกรู้เทวดารู้พรหมอย่างเดียว แค่รู้อย่างเดียวนั้นยังไม่พ้นอบายภูมิ ฉะนั้นจะจำเป็นต้องหาเครื่องมือเป็นเครื่องต่อสู้กับกิเลสต่อไป รู้ว่าสวรรค์มีจริงพรหมมีจริงพระนิพพานมีจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงสัตว์เดรัจฉานมีจริง นี่การที่เราจะทำจิตให้พ้นจากเป็นสัตว์ในอบายภูมินี่นรกเป็นต้น หรือว่าทำจิตให้ถึงสวรรค์ถึงพรหมถึงนิพพานให้มันทรงตัวจริงๆจะทำยังไง ข้อนี้ก็ขอยกมาหนึ่งความจริงหลักเกณฑ์ในการเจริญพระกรรมฐานไม่มีมาก แต่ว่าวันนี้จะยกมาโดยย่อเฉพาะจริตหก ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องรู้ทุกท่าน สำหรับจริตนี่แปลว่าจิตท่องเที่ยวไปหรืออารมณ์ที่จิตมันคิดนะอารมณ์ที่จิตมันชอบคิดชอบคำนึงเรียกว่าจริต และจิตมันมีความต้องการมีหกอย่างหนึ่งราคะจริตรักสวยรักงาม สองโทสะจริตชอบมักโกรธ สามโมหะจริตมีอารมณ์ ซึมซึมหลงหลงเกาะโน่นเกาะนี่นั่นก็ของกูนี่ของกู สี่วิตกจริตตัดสินใจไม่ตกลงมีประสาทซึม ห้าศรัทธาจริตเชื่อง่ายหกพุทธจริตมีความฉลาดมาก สำหรับเรื่องจริตหกนี่ถ้าจะพูดกันในละเอียดแล้วก็มันหลายชั่วโมง ก็จะขาวกล่าวเฉพาะโดยย่อว่านักที่เจริญพระกรรมฐานที่จะเอาชนะกิเลสจริงๆหรือว่าฌานที่เราทรงได้เนี่ยมันจะมีอารมณ์แจ่มใสจริงๆต้องฉลาดในจริตหกประการ ราคะจริตอารมณ์รักแต่ความจริงจริต6ประการนี้มันมีกับคนทุกคน แต่ว่าเราต้องดูว่าจริตอันไหนมันมีในกำลังใจของเราหนักกว่าเพื่อน ต้องปราบจริตนั้นก่อน อย่างที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงแนะนำพระลูกชายในช่างทอง ซึ่งท่านเป็นผู้หนักในโทสะจริตพระพุทธเจ้าก็ให้แก้โทสะจริตด้วยกสิณคือโลหิตกสิณ ต้องดูใจของเราว่าไอ้ความรักสวยรักงามมันก็มีทุกคน ความโกรธมันก็มีทุกคนอารมณ์ซึมหรือลมหลงมันมีทุกคนความเชื่อมันมีทุกคนอารมณ์โปร่งคือความฉลาดมันก็มีทุกคน แต่มันแบ่งเวลามีกัน ทีนี้เราก็ดูว่าใจของเรามันหนักจุดไหน หนักรักสวยรักงามมากหรือว่าหนักในการฉุนเฉียวโกรธง่ายอย่างนี้เป็นต้น อันนี้จะว่าแต่อาการที่เราจะปราบจริตทั้งหก อาการรักสวยรักงามที่เรียกกันว่าราคะจริต อันนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้อสุภกรรมฐาน10 อย่าง กับกายคตานุสติอีกหนึ่งรวมเป็น11เขาปราบปรามอารมณ์ นี่ก็หมายความว่าสำหรับอสุภกรรมฐานทั้ง10เนี่ยความจริงถ้าปฏิบัติจริงๆเขารวบไปเลยนะ ไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยว่าชอบสีสันวรรณะ จะเดินอสุภกองนี้ชอบสวดทรงเจริญอสุภกองนี้ไม่จำเป็น รวบไปเลยว่าเอาคำว่าอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งาม กายคตานุสติคือดูกายของร่างกายมันไม่เป็นท่อน มันไม่เป็นแท่งทึบมันเป็นชิ้นเป็นอัน ด้วยกายของคนก็ดีกายของสัตว์ก็ดีเขาเรียกว่ามีอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปอดอุจจาระปัสสาวะ เสลดน้ำลายเลือดน้ำเหลืองหนองเป็นต้น รวมความว่ากายคนนี่มันไม่มีการทรงตัวมันแบ่งเป็นชิ้นแบ่งเป็นส่วนแบ่งเป็นตอน จะชื่อว่าเป็นมันจะจับกลุ่มตลอดกาลตลอดสมัยและหาไม่ได้ ตามที่พระพุทธเจ้าพิจารณาสั่งสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ถ้าจะพิจารณาร่างกายจริงๆก็ต้องดูธาตุสี่ด้วยเข้ามาประกอบกันกรรมฐานทุกอย่างมารวมกันได้ ว่ากายนี้แบ่งเป็นขนเป็นผมเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังเนื้อก็ตาม แต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ถ้าในมหาสติปัฏฐานสูตรบอกเหมือนกับคนฆ่าโค เวลาฆ่าวัวตัวหนึ่งก็ลอกหนังไปกองไว้จุดหนึ่ง ลอกเนื้อไปกองไว้จุดหนึ่ง เอากระดูกไปกองไว้จุดหนึ่งเอาตับไตไส้ปอดไปกองไว้จุดหนึ่งดูที่ตัวไหนมันสวยบ้าง มันมีอะไรสวยบ้าง ลอกหนังไปแล้วเห็นเนื้อก็ไม่สวยแล้ว ลอกเนื้ออีกแล้วแต่โครงกระดูกก็ไม่สวยแล้วเอาโครงกระดูกไปกองทีนี้เอาเครื่องในมีไส้มีปอดเป็นต้นไปกองไว้อีกจุดหนึ่ง ให้พิจารณาแบบนี้พิจารณาคน เพื่อพิจารณาสัตว์ พิจารณาร่างกายตัวเรา อย่ารูปแต่ข้างนอกล้วงเข้าไปถึงข้างใน ว่าข้างในจริงๆมันเป็นธาตุสี่สิ่งที่เห็นว่าสวยนี่ก็คือผิวพรรณ ผิวพรรณนี่มันอยู่ที่หนังกำพร้านิดเดียว แต่ว่าก็ลอกหนังกำพร้าแล้วไปแล้วมันก็เลิกสวย ลอกเนื้อไปแล้วก็เหลือแต่โครงกระดูกก็ไม่เป็นเรื่อง ถ้าเอาโครงกระดูกออกมีตับไตไส้ปอดอุจจาระปัสสาวะที่ไม่เรื่องเป็นราวใหญ่ ก็ต้องมองดูว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์คือร่างกายของเรานี่มันสกปรก ถ้าเห็นว่าสกปรกไม่สะอาด ไม่น่ารักไม่น่าปรารถนา อันนี้เป็นสมถภาวนา แต่เราเห็นว่ามันสกปรกด้วยไม่สะอาดด้วยแต่มันก็ไม่มีการทรงตัว มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมีการแปรปรวนเด็กจากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนแก่ จากความเป็นคนแก่เป็นคนตายหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้เราก็ไม่พอใจในมันอันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ คือทำไปคราวเดียวให้ได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา เห็นว่ามันสกปรกมันน่าเกลียดมันมีการทรุดตัวไปเรื่อยๆเห็นแต่เห็นว่าสกปรกและน่าเกลียดเป็นสมถะ เห็นว่ามันไม่เที่ยงมันมีการเคลื่อนไป อาการเคลื่อนไปถ้าเรายึดถือจะไม่ให้มันเคลื่อนใจมันก็เป็นทุกข์ แต่ในที่สุดมันก็เป็นอนัตตาตายหมดสลายตัวหมดมันก็ไม่ดี ร่างกายประเภทนี้ไม่ควรจะมีสำหรับเรา และเราก็ไม่ต้องการร่างกายของบุคคลใดเข้ามาปกครองเพราะว่าร่างกายเรามันก็ไม่ดี ร่างกายชาวบ้านเขาก็ไม่ดี ในเมื่อมันไม่ดีแล้วทำไมเราอยากสร้างอยากได้ร่างกายเขาอยากทรงร่างกายเรา เมื่อเราอยากได้มาอยากทรงอยู่มันก็ไม่ทรงอยู่ตามความต้องการของเราในที่สุดมันก็พัง อันนี้เป็นการตัดราคะจริตพร้อมด้วยวิปัสสนาญาณ คืออุปาทานตัดพร้อมไปเลย หนึ่งนะ พอพูดย่อๆแล้วก็สอง ถ้าการแก้อารมณ์ของโทสะ พระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมฐาน8อย่างให้เลือกเอาตามชอบใจ สี่อย่างข้างต้นก็ได้แก่พรหมวิหารสี่คือเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครให้พวกคนอื่นได้ดีพลอยยินดีด้วย อุเบกขาถ้าเอาสิ่งที่มันไม่ชอบใจเกิดขึ้นมาให้วางเฉยเข้าไว้ ยังไม่กระตือรือร้น ไอ้โทสะเนี่ยไม่คิดประหัตประหารชาวบ้านเขา คิดทำร้ายเขา คิดเข่นฆ่ากันแกล้งเขาให้มีความทุกข์ เราต้องใช้อารมณ์เมตตาเป็นเครื่องแก้ตื่นขึ้นมาเช้าก็คิดอยู่เสมอว่า เราจะไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งโลก คิดไปอย่างนี้และบริการที่สองเราจะสงสารเห็นใครเขามีทุกข์เราต้องการจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุข จะเป็นคนและสัตว์ก็ตามต้องการจะช่วยถ้ามันยังช่วยไม่ได้แต่ใจก็จะคิดจะช่วยแทนที่จะซ้ำเติม ในรายการที่สามให้ใครได้ดีเอาความดีเขานั้นมาใคร่ครวญ พอยินดีส่งเสริมในความดีเขาแล้วคิดว่าเขาทำยังไงยังดีมีความสุข เรานำมาปฏิปทานั้น มาปฏิบัติบ้างเราก็มีความสุข เมื่อขั้นอุเบกขาเห็นว่าเขาเพลี่ยงพล้ำเราไม่สามารถจะช่วยเหลือได้แล้วก็ไม่ซ้ำเติม อันนี้เป็นบทที่หนึ่งที่เป็นการแก้โทสะ ถ้าพรหมวิหารสี่นี่มันต้องคิดเขาเรียกเป็นอารมณ์คิดไม่ใช่อารมณ์ท่อง ถ้าไม่คิดเราไม่ชอบคิดชอบอารมณ์ทรงตัว คือใช้สมาธิเข้าตัดอารมณ์โทสะก็มีอยู่สำหรับพรหมวิหารสี่นี่จะเป็นนั่งเป็นสมาธิเฉยๆหลับตาปีเมตตาคุณนามุตาเวขานี่ไม่ได้ผลนะ นี่ต้องไปอารมณ์ใคร่ครวญพิจารณาเขาตัดสินใจไว้เสมอใครก็ทำให้โกรธก็อดใจ ใหม่ๆอดไม่ไหวก็โต้ตอบต่อไปถ้ามีความรู้สึกตัวว่าไอ้นั่นผิดไปแล้วนี่ ไม่สมควรก็ยับยั้งใหม่ แต่ถ้าว่าอารมณ์คิดอย่างนี้มันเป็นที่ไม่ถูกใจเราเราชอบอารมณ์นิ่ง อารมณ์นิ่งเป็นเครื่องตัดโทสะก็มีอยู่ นั่นก็คือกสิณสี่ ได้แก่โลหิตกสิณ กสิณสีแดง ปีตกกสิณกสิณสีเหลือง นีลกสิณกสิณสีเขียวโอทาตกสิณกสิณสีขาว ให้นำเอากสิณอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้จะไปเอาอย่างอื่นมานะมันต้องเฉพาะกิจ เอากสิณสี่อย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้แต่วิธีที่ปฏิบัติให้ละเอียดถ้าประสงค์จะรู้ดูในคู่มือปฏิบัติเพื่อกรรมฐาน วันนี้แค่แนะนำเท่านั้น คือว่าเอากสิณอย่างใดอย่างหนึ่งมาเจริญให้เป็นสมาธิจิตถ้าจิตเข้าถึงฌานสมาบัติก็ตั้งแต่อุปจารสมาธิเป็นต้นไป อารมณ์แห่งความโกรธมันจะลดตัวลง ถ้าสมาธิสูงมากก็ลดมากถ้าถึงฌานสมาบัติจะเข้าถึงฌานสี่ มันจะมีความรู้สึกว่าเราไม่รู้จักโกรธ แต่ก็เราต้องระวัง กำลังของฌานไม่ได้ทำลายความโกรธเป็นการยับยั้งคือกดความโกรธเอาไว้ ถ้าเราใช้อารมณ์สมาธิตัดความโกรธระงับมันได้แล้วก็ใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณช่วยอย่างพระลูกชายในช่างทอง ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพิจารณาว่าไอ้โลกนี้ทั้งโลกมันมีอะไรเที่ยงบ้าง ความเก่าความแก่ของบ้านเรือนโรง บ้านเรือนโรงตึกรามต่างๆก็สร้างใหม่ก็แข็งแรงมีความสวยสดงดงาม ไม่ช้าไม่นานมันก็สึกหรอเสื่อมทรามลงมา และในที่สุดมันก็ผุมันก็พัง คนและสัตว์เกิดขึ้นมาที่แรกตัวเล็กต่อมาก็ตัวโตต่อไปก็ทรุดโทรมในก็ตาย รวมความว่าวัตถุก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดีในโลกนี้มันไม่มีอะไรจะเที่ยงไม่มีการทรงตัว แต่การที่ไม่ทรงตัวถ้าเราไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรามันก็เป็นกิเลสเป็นอุปาทาน เพราะการยึดถือแล้วมันไม่ฟังเราเราก็เป็นทุกข์ ในที่สุดเราจะก็ยึดมันหรือไม่ยึดมันก็ตามมันก็พังไปตามสภาพ เราก็ตัดสินใจขึ้นชื่อว่าภาวะในโลกจะเป็นวัตถุก็ดี จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็ดีแม้แต่ร่างกายของเราก็ดีเราไม่พึงปรารถนามันต่อไปเพราะมันไม่เที่ยงนี่เราต้องการของเที่ยงต้องการของดีแล้วเราเกิดมาทุกคนเราต้องการมีความสุขเมื่อร่างกายของเราร่างกายของพวกคนอื่นวัตถุธาตุต่างๆเป็นปัจจัยของความทุกข์เราก็ไม่ต้องการมันอีก เมื่อทุกข์ไม่พอในสุดมันก็พังเราไม่ต้องการสิ่งพัง คนเกิดมาแล้วไม่มีใครต้องการจะตายแต่ร่างกายมันก็จะตาย ทรัพย์สมบัติที่มีไว้มันก็ต้องสลายตัวไปในที่สุดแต่เราไม่ต้องการมันสลายตัว ฉะนั้นไอ้สภาวะที่มันไม่คงตัวแบบนี้เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังเป็นปัจจัยของความทุกข์อนัตตามันพังไปในที่สุดเราก็เลิก เราไม่ต้องการมันอีกขึ้นชื่อว่าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไป จุดที่เราต้องการจริงๆนั่นก็คือนิพพาน เห็นว่าทุกจุดนะถ้าทำแล้วก็ต้องเอาจิตเข้าไปจับเป็นวิปัสสนาญาณ เราใช้จิตเป็นสมาธิสำเร็จในพรหมวิหารสี่อันนี้เป็นสมถะ ถ้าเราพิจารณาแบบนี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาเป็นวิปัสสนาญาณ การไม่เกาะร่างกายเราโดยเฉพาะ และมันเหตุเป็นปัจจัยให้ไม่เกาะร่างกายคนอื่นแต่ก็ไม่เกาะวัตถุธาตุอันนี้เป็นสกายทิฏฐิที่ในวิปัสสนาญาณตัวตัดกิเลสจริง ถ้าตัดได้จริงก็เป็นอรหันต์จริง ต่อมาก็สำหรับโมหะจริตกับวิตกจริตท่านใช้คู่กัน ไอ้โมหะจริตเนี่ยท่านบอกว่ามันหลงในวัตถุหลงในบุคคลหลงในสัตว์ คิดว่านั่นก็เป็นของกูนี่ก็เป็นของกูเก็บหอมรอมริบขี้เหนียวตนีขี้เหนียวไม่รู้จักจับใช้จ่ายใช้สอยก็จะเสียจะหาย ไม่ได้คิดว่าไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เขามีไว้สมบัติที่มีไว้ทุกคนตายแล้วไม่มีใครแบกกลับไปได้ แม้แต่ร่างกายของเราที่รักที่สุดก็ไม่มีใครทรงตัวอยู่ได้ในที่สุดตาย เขาไปฝังที่บ้างเขาทิ้งน้ำบ้างปล่อย นกให้กากินบ้างเขาไปเผาบ้าง รักหวงแหนเท่าไรก็ไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ แต่อาการอย่างนี้เกิดขึ้น อาการของโมหะจริตก็ดีวิตกจริตก็ดีมันมีจิตฟุ้งซ่าน มีอารมณ์ไม่ทรงตัว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าจิตของเราตกอยู่ในโมหะจริตกับวิตกจริตคือมันฟุ้งซ่านไม่ทรงตัวตัดสินใจได้ไม่แน่นอน สมเด็จพระชินวรทรงแนะนำ ให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียว เวลาที่ใจมันฟุ้งซ่านไม่ต้องไปภาวนามันแต่คืนภาวนามันจะเปิดเปิงใหญ่ ให้จับอานาปานุสติคือกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกอย่างเดียวให้จิตทรงตัว ถ้ากำหนดรู้ลมหายใจเขาออกจิตสบายพอเริ่มเป็นสมาธิจิตสบาย ก็คลายอารมณ์จากภาวนานิดหนึ่งอย่าทิ้งสมาธิเสียเลย ให้มันตั้งอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิก็พิจารณาว่าไอ้ร่างกายที่เราทรงตัวอยู่เวลานี้มันแน่นอนหรือเปล่า ลมหายใจที่เราสูดเข้าสูดออกเนี่ยมันเป็นก็เป็นอนิจจังมันก็เป็นอนัตตาเหมือนกัน มันมีความไม่เที่ยงกับลมหายใจที่ดึงเข้ามาภายในเราดึงเข้าไว้ข้างในให้มันให้เลี้ยงตัว ที่มันไม่เที่ยงเพราะอะไรมันเข้าไปแล้วมันก็ออกมาซะอีก หายใจเข้าเราก็ต้องปล่อยออกนี่มันไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงจริงๆมันเข้าแล้วก็ต้องไม่ออก มันจะเลี้ยงร่างกายของเราในเมื่อสภาวะของลมที่มันไม่เที่ยงแล้วมันเป็นยังไง ร่างกายของเรานี่มันจะอยู่ได้เพราะการปนเปื้อจากลมจากอาหาร สำหรับลมหายใจที่เรียกผัสสะอาหาร อาหารนี่มีหลายอย่างที่กวลิงเวลาอาหารอาหารคือของกินที่เรียกว่าคำข้าว ผัสสะอาหารได้กับลมหายใจเข้าออก อาหารสองอย่างนี้มีความสำคัญกับร่างกายเขาจัดเป็นสี่แต่ไม่จำเป็นต้องพูดที่นี่ อาหารสองอย่างนี้มีความสำคัญกับร่างกายถ้าขาดสักอย่างใดอย่างหนึ่งชีวิตมันก็ทรงไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะมีอาหารทั้งสองอย่างคืออาหารสำหรับการกินที่เรียกว่าคำข้าวขนมก็เหมือนกัน หรือว่าลมหายใจเขาออกมีอยู่เสมอแต่ร่างกายนี้มันก็ไม่ทรงตัว มันเสื่อมมันโทรมมันแก่ลงไปทุกวัน บำรุงบำเรอยังไงก็ตามทีมันก็ป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นทุกข์ ในที่สุดมันก็ตาย แล้วเราจะนั่งหลงร่างกายอย่างนี้ต่อไปอีกหรือ เกิดกี่ชาติมันก็มีสภาพแบบนี้ไม่มีอะไรจะดีขึ้น ฉะนั้นเราก็ตัดสินใจตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกายภายในคือกายของเราเอง และก็จงอย่าสนใจกายภายนอกคือกายของคนอื่น แล้วก็จงอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆทั้งหมด ถ้าใจเราไม่สนใจในกายเองไม่เมากาย ไม่เมากายเราไม่เมากายคนอื่นไม่เมาวัตถุมันก็เป็นพระอรหันต์ ความจริงการเป็นพระอรหันต์นี่มันไม่ยากถ้าเราต้องการ นี่ต่อมานี่เรียกว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นสมถะภาวนา การพิจารณาร่างกายเราที่กล่าวมาเป็นวิปัสสนาภาวนาคือทำจุดใดจุดหนึ่งก็ตามเอาเป็นวิปัสสนาญาณให้หมด ไม่จำเป็นจะทำสมถะที่นี่เป็นวิปัสสนาญาณที่โน่นมันไม่จำเป็น สมถะทุกกองเป็นวิปัสสนาญาณได้ทันที นี่ต่อมาถ้าจิตนั้นตกอยู่ในลักษณะของศรัทธาจริตมีความเชื่อ อารมณ์ความเชื่อเกิดขึ้นใครพูดอะไรก็อยากจะเชื่อ แต่ความจริงผู้ศรัทธาจริตถ้าว่ากันไปจริงๆแล้วก็เป็นคนได้เปรียบคน ถ้ามีความเชื่อประกอบไปด้วยปัญญาความเชื่อมันมีสองอย่าง เชื่อน้อมใจเชื่อเฉยๆพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอธิโมกขศรัทธาน้อมใจเชื่อโดยไร้การพิจารณาเชื่อแบบนี้ไม่ดี พังง่าย แต่ต้องใช้ความเชื่อที่สัมปยุตไปด้วยปัญญา ก่อนจะเชื่อและเชื่อแล้วพอรับฟังแล้วก็ควรจะเชื่อแต่ว่าใช้ปัญญาใคร่ครวญก่อนว่าควรหรือไม่ควร ตอนนี้เมื่อจิตตกในลักษณะของศรัทธาจริตอารมณ์ชอบเชื่อพระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้ใช้กรรมฐาน6อย่าง กรรมฐาน6อย่างคือ1พุทธานุสติ2ธรรมานุสติ3สังฆานุสติ4ศีลานุสติ5จาคานุสติ6เทวตานุสติ ให้ใช้อนุสติ6อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาใคร่ครวญ พุทธานุสตินึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าธรรมานุสตินึกถึงความดีของพระธรรม สังฆานุสตินึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์ศีลานุสตินึกถึงความดีของศีล จาคานุสตินึกถึงความดีของทานการบริจาคเทวตานุสตินึกถึงคุณธรรมที่ทำบุคคลเป็นเทวดา ได้แก่หิริโอตตัปปะ ให้คนเทวดาว่าท่านมีความสุขดีการที่จะเป็นเทวดาได้เพราะหนึ่งมีหิริความอายความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวความชั่วให้ใคร่คนอยู่ในเขตนี้จิตจะเฟื่องฟูจิตจะมีความสุข ถ้าจิตมีความสุขแล้วถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ก็ดีเมื่อจิตมีความสุขมีอารมณ์สบายเราคิดว่าองค์สมเด็จพระจอมไตร เมื่อเป็นมนุษย์ท่านก็เป็นอัจฉริยะมนุษย์มนุษย์ผู้ประเสริฐอัศจรรย์ที่สุด เป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและพรหมทั้งหมดและมนุษย์ทั้งหมด แต่ว่าร่างกายขององค์สมเด็จพระบรมสุคตแม้จะเป็นพระพุทธเจ้าก็แก่เป็น ร่างกายของพระองค์ก็ป่วยเป็น ที่พระพุทธเจ้าต้องฉันอาหารก็หิวเป็น ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ป่วยก็ไม่ต้องหมอมีหมอชีวกกุมารภัจเป็นคนรักษาพระพุทธเจ้าป่วยเสมอ และต่อมาพระพุทธเจ้าก็แก่เป็น ในที่สุดพระพุทธเจ้าต้องนิพพานถ้าชาวบ้านเราก็เรียกว่าตาย แล้วก็ว่านั่งมองดูว่าขันธ์ห้าขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดากับมนุษย์ และพรหมทั้งหมด แต่ร่างกายขององค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ต้องสลายตัวไปในที่สุดมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมันก็เป็นทุกข์ มีความแก่เข้ามาถึงตัวก็เป็นทุกข์และมีความตายเข้ามาถึงก็ต้องพ้นจากขันธ์ห้าคือร่างกายไป แล้วก็ไอ้ร่างกายจังเราจังไรของเรานี่มันจะมีประโยชน์อะไร ที่เราจะมานั่งมัวเมาว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ร่างกายของเราเป็นร่างกายที่เลวกว่าของพระพุทธเจ้า เพราะอะไรพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์ แล้วต่อมาเมื่อบวชก็เป็นพระพุทธเจ้าเราไม่ใช่ลูกกษัตริย์ ในเวลาบวชแล้วเราก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระพุทธเจ้าดีกว่าเรายังพังเราทำไมจะไม่พังร่างกาย แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนว่าจงอย่าติดในร่างกายร่างกายของพระองค์ไม่จะดีเพียงใดก็ตามพระองค์ก็ไม่ติดในร่างกาย จิตใจมุ่งอย่างเดียวคือนิพพานคือไม่ติดในร่างกายของตัวเองไม่ติดร่างกายบุคคลอื่นแล้วก็ไม่ติดวัตถุธาตุทั้งหมด คือเห็นว่าพระองค์ไม่มีความอะไรในร่างกายของพระองค์แทนที่จะทนุถนอมอยู่ในพระราชวังในฐานะเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ก็เปล่า แล้วพระองค์ก็มีภรรยาสาวคือพระนางพิมพามีลูกใหม่ๆในวันนั้นได้แก่พระราหุล แทนที่พระองค์จะติดอยู่ในร่างกายของพระนางพิมพาก็ดีติดในร่างกายพระราหุลก็ดีไม่มีในพระองค์ พระองค์ไม่ติดในร่างกายของพระองค์เองด้วยไม่ติดในร่างกายของภรรยาและบุตรด้วย และก็ไม่ติดในทรัพย์สินเกียรติยศที่ความเป็นกษัตริย์ด้วย รวมความพระองค์ไม่ติดทั้งสามประการจึงเป็นพระอรหันต์องค์แรกในโลกได้เราก็ทงควรปฏิบัติตามนั้น กำลังใจของเราคิดว่าเราจะไม่ติดในอะไรทั้งหมดในร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลเองก็ดีวัตถุธาตุก็ดี ถ้ามันหลงร่างกายเราก็นึกถึงอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติตัวแรก เท่านี้เราก็เป็นอรหันต์ ต่อมาสำหรับพุทธจริตอารมณ์ฉลาดมันเกิดขึ้นอารมณ์นี้มีความสำคัญ ที่ว่ามีความสำคัญในฉลาดตรงนี้ถ้าฉลาดผิดแล้วก็โน่นแหละแบบพระเทวทัต ถ้าฉลาดถูกก็ไปง่ายถ้าอารมณ์มันปลอดโปร่งเกิดขึ้นมาในใจ ใจสบายมีความฉลาดมีเหตุมีผลดีใครพูดอะไรก็เข้าใจง่ายมันมีสำหรับกับคนทุกคนในบางเวลา ถ้าอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมฐานสี่อย่าง คือหนึ่งมรณานุสติกรรมฐาน สองจตุธาตุฐานสี่ สามอาหาเรปฏิกูลสัญญา สี่อุปสมานุสติกรรมฐาน คือว่าในสี่อย่างนี้จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามชอบใจ มรณานุสตินึกถึงร่างกายของเรามันจะต้องตายแน่ มันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ยังไงไงมันก็ต้องตาย แต่ว่าจะตายเวลาเท่าไรอายุเท่าไรอาการแบบไหนนั่นเราไม่ทราบแต่มั่นใจว่าร่างกายนี้ตายแน่ เมื่อเห็นว่าร่างกายเราจะตายนี่เป็นสมถะภาวนานะ ถ้าขอพูดต่อไปเห็นว่าร่างกายนี้มันจะตายก็ไม่ติดในร่างกายเสียเลย ไม่ต้องการกายมีการมีร่างกายต่อไปเท่านี้ก็พอ และบริการที่สองพิจารณาในจตุธาตุฐานสี่คือว่าร่างกายนี้เป็นธาตุสี่ตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เลือดลมร่างกายเช่นเนื้อก็ดีหนังก็ดีกระดูกก็ดีจัดเป็นธาตุดิน น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำลายปัสสาวะอย่างนี้เป็นต้นจัดเป็นธาตุน้ำลมพัดในร่างกายลมหายใจเข้าออกจัดเป็นธาตุลมความอบอุ่นในร่างกายจัดเป็นธาตุไฟ ไอ้เจ้าสี่ธาตุที่มันถ้ามันยังสามัคคีอยู่เพียงใดมันก็ร่างกายก็ปกติ ธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งมันพร่องลงไปร่างกายก็ป่วยไข้ไม่สบายมีการทรุดโทรม รวมความว่าธาตุสี่ที่ไม่มีการทรงตัวมันเสื่อมไปทุกวันในที่สุดก็ตายเขาพูดง่ายๆเวลามันใกล้เต็มที จนกว่าเราก็ไม่เมาในร่างกายคือแบ่งเป็นธาตุสี่ให้มันชัด แล้วในที่สุดถึงก็มันก็ต้องตายมันก็ต้องพัง เราก็ไม่พอใจในมัน และต่อไปสำหรับอาหาเรปฏิกูลสัญญานี่พระมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะ ข้อนี้ถ้าไม่รู้แล้วก็ลงนรกบอกไม่ถูก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าพิจารณาฉันอาหารไม่พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาก่อนลงนรกแน่นอน ของเขาประเคนได้ดีก็ลงนรก ก่อนจะฉันเข้าไปก็พิจารณาว่าอาหารทุกส่วนที่มันเกิดขึ้นมาจากความสกปรก บรรดาปุ๋ยแต่บรรดาพืชต่างๆมีข้าวก็ดีผักก็ดีมันไอ้ปุ๋ยที่มันเกิดขึ้นทำเกิดขึ้นมาสกปรก จากนั้นก็มีฝุ่นละอองสัตว์ทุกประเภทมีการสกปรก เรากินเข้าไปแล้วกินของสกปรกเข้าไปร่างกายเราก็สกปรก คนอื่นเขากินเขาก็สกปรกและเมื่อร่างกายมันสกปรกทำไมเราจึงต้องการร่างกายต่อไปอีก ในเมื่อร่างกายมันสกปรกแล้วมันก็มีการไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาผมขอรวบเวลาเหลือ2 นาที และต่อไปจิตที่จับตัวสุดท้ายก็คืออุปสมานุสติกรรมฐาน เห็นว่าร่างกายมันจะต้องเกิดมันมีแก่แล้วมันก็มีตาย สองร่างกายมีธาตุสี่ไม่มีการทรงตัวมันพัง แล้วก็สามอาหาเรปุกูสัญญาเรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายก็สกปรกแล้วมันก็แก่มันก็พัง เราต้องการหลบจากการความเกิดที่มาพบกับความทุกข์พบกับความแก่พบกับความพังนั่นก็คือพระนิพพาน อุปสมานุสตินี้องค์สมเด็จพระจิตตมารทรงแนะนำให้ตั้งจิตไว้เพื่อพระนิพพานอย่างเดียว คิดว่าเราทำความดีทุกอย่างในชาตินี้เราทำเพื่อพระนิพพาน เราไม่ต้องการผลตอบแทนในชาติปัจจุบันใครจะชมใครจะนินทาก็ช่างว่ามันเราต้องการพระนิพพานอย่างเดียว เพียงเท่านี้ ตามที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงแนะนำนักปฏิบัติพระกรรมฐานทุกคนจะต้องมีความเข้าใจในจริตหกที่กล่าวได้มาย่อเต็มทีนะ ต้องการรู้ละเอียดก็ไปดูในคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐาน หรือว่าถ้าไม่มั่นใจก็ไปดูในวิสุทธิมรรคเลยก็ได้ ต่อนนี้ไปของบรรดาทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยกว่าจะยินญาณบอกหมดเวลา